สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจาก Weerayuth Ministry พันธกิจผู้กล้า วันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ โดยคำหนุนใจของวันนี้ก็คือคำว่า จงมีใจกล้าและใจกว้างขณะติดตามพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ โดยอ้างอิงนะครับมาจากพระธรรมสดุดีบทที่ ห้าสิบหก ข้อที่สี่ ซึ่งมีใจความดังนี้ ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะ ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจ ข้าพระองค์จะไม่กลัว เนื้อหนังจะทำอะไรข้าพระองค์ได้นะครับ คำว่าเนื้อหนังในที่นี้ก็คือมนุษย์นะจะทำอะไรเราได้เมื่อเราอยู่ในพระเจ้าอยู่กับพระเจ้านะครับพี่น้องครับ ผมได้ตั้งคำถามแล้วก็เป็นคำหนุนใจของวันนี้ว่า จงเป็นคนใจกล้าและใจกว้างขณะที่เราติดตามพระเจ้านะครับ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น คำตอบก็เพราะว่า พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงดีต่อเรา ทรงมีพระพรต่อชีวิตของเราที่แน่ๆ เราได้เห็นพระเจ้าทรงใจกว้าง โดยประทานพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้เพื่อมาตายไถ่บาปให้กับคนบาปจำนวนมากมายในโลก จากความผิดบาปและความตายของพวกเขา แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่ทรงใจกว้างดังแม่น้ำนะเขาเรียกว่าดังมหาสมุทรนะครับ ที่กว้างใหญ่ไพศาล สุดลูกหูลูกตานะไม่เคยหวงพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ แต่ทรงประทานมาให้เราในฐานะมนุษย์ ผู้เป็นคนบาป เราจึงสามารถรับการยกโทษบาปจากพระองค์ได้ พระองค์ทรงเห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของเรานะครับแม้ว่าเราจะเป็นปุถุชนธรรมดาทั่วๆไปแต่สิ่งที่พระองค์ทรงทำกลับยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ มุมมองของพระเจ้านั้นสูงส่งนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างของความใจกล้า คือทรงกล้าเรียกเราว่าบุตรของพระเจ้าหรือว่าลูกของพระเจ้าที่รักของพระองค์ พระเจ้าทรงรู้จักเราแต่ละคนนะครับ รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน เรามีลักษณะชีวิตแบบไหนนะครับ บางครั้งเราก็เป็นคนที่หัวแข็งใจดื้อหูตึงมักกบฏ แต่พระองค์ก็ทรงเลือกและก็เรียกเราให้มารู้จักกับพระเจ้าและใช้ชีวิตของเรา ทรงเลือกที่จะมองข้ามความอ่อนแอของเรา ไม่ได้สนพระทัยในความไม่สมบูรณ์แบบของเรา แต่กลับมั่นใจว่าเราใช้ได้ เราเปลี่ยนได้ จึงทรงกล้าที่จะลงทุนชีวิตกับเรา กล้าอวยพรเรา กล้าสร้าง กล้าแนะนำฝึกฝนเราจนเราเป็นเราในทุกวันนี้โดยการทรงนำของพระเจ้านะครับ ดังนั้นเราจึงได้เห็นพระลักษณะที่งดงามของพระองค์อีกมุมของพระองค์คือความใจกล้าแล้วก็ใจกว้างนะครับ สมกับความเป็นพระเจ้าของพระองค์ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ เราจึงต้องเลียนแบบพระองค์ ขอให้เราเป็นคนใจกล้า แล้วก็เป็นคนที่ใจกว้าง ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับพระเจ้านะครับ และแผนงานของพระองค์ แต่คิดให้ใหญ่ๆ คิดให้ไกลๆ คิดให้กว้างๆ คิดแบบกล้าๆ ให้เราทำดีกับทุกคนด้วยความรักของพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์ ขอให้เราได้แสวงหาโอกาสที่จะทำการดี อวยพรต่อทุกคนอธิษฐานเผื่อพวกเขายกโทษให้อภัยนะครับ ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์เจ้าที่เราได้เรียนจากพระองค์นะครับ ดำเนินชีวิต ให้เหมือนกับพระเจ้า วางใจและรักพระเจ้า นี่คือความใจกล้าและใจกว้าง ในขณะที่เราติดตามพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะครับ สิ่งนี้จะไม่เลือนหายไปจากชีวิตของเรา ตราบที่สายตาของเรานั้นจับจ้องอยู่ที่พระเยซูคริสต์นะครับ วันนี้ขอพระเจ้าได้โปรดทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ หากพี่น้องชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Weerayuth Ministry พันธกิจผู้กล้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ